โอ้
จะมา
ย
ฮอดได้ลูกฮอดแล้ว
คือแบบคนน้อยพี่ดอกข่อย
มามากระตามา
ว้าวแล้วคนหน่อย
ลงไปแล้ว
มินมนุน
ได้บางลูก
ลงไปผู้ชาวคุณอาชีพที่ดอว่าผู้ว่านี่
มาลูกนะ
ไปดู เออวันแรกแม่มาฮับเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวพอเราจังแค่อันเลยเนาะอัดดังอัดดอยโอ้
เอาอยู่
มีรถใหญ่ก็ขี่รถใหญ่
ของเจ้าว่าตัวนี้เออมื้อนี้ให้มันสาวอิงคำเนาะ
ฮึบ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 
เพื่อสิลึงเนาะ
เอาเรื่องนะ
บ่ลืมนะใหญ่ทำนี่บ่ลืมนะ
นะแต่เท่านั่นอยู่ดีดอก
บ่
นะ
ข่อยน่ะเริ่มลึงแล้วตะกี้ข่อยก็บ่รถเจ้านี่แบบมันอยากกินอยู่กินหนังกินหยังนี่
มื้อนี้ข่อยบ่
เอาบ่หยอกว่าชลีกัน
อันนั้นเฮียนน้ำตะกี้เด้
ได้ลูกเฮียบ่นั่น ลูกเฮียบ่ว่ะ เอ้าว่ามา เนาะ
โอ้ยมึงเนี่ยหลายชื่อมันตื่นแต่มึงเนี่ยเว้ยมาตา
ว่าลูกเฮียตาสวดเลยเหมือนกันเนาะ
ไอ้นี่เราชื่อป่า
เอา เต้นเลาะเต้นลองไปอีกแล้วปลาดูไว้เนาะ เต้นเลาะเต้นลองไปอีกแล้วอ่านหูดังไปอีกแล้ว
เนาะ เอาตั้งแต่เนาะตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเนาะ
เอ้า เออ บ่ดึกดีๆเนาะตกอีหรอ
เอ้า วันที่วันเสาร์ก็บ่ได้ย้อนวะ
ใช่ วันอาทิตย์วันเสาร์ก็ตกเลยอยู่นะ
เพราะว่า3 มื้อที่ว่าพาเริ่มไปส่ง
อ่า เอา
รถใหญ่นะ
สบายดีเด้
การ 3-4 มื้อ เป็นอาทิตย์เลย
สบายดีป้าลุง โดยไปโรงเรียนแบบ ลำบากอีกแล้ว <laughs> สบายสบายแล้วขี่รถพอลำบากหูดังสันเนี่ย
พอพาไปเวียกก็ได้ว่าอยากออกไปอยากไปเวียกเลย
เออ พอไปเบียกเลยแล้วแม่
กลับมา
แม่ก็สิเอารถบอสดี้กลับออกมาเนาะ สบายดีเด้อป้าลุงเนาะสบายดี FC เบิดสุขุสุคน
บัดไปแล้ว บัดให้บัด ให้ไปแล้วพ่อผู้เดียวบ่ไป
อืม ต้องให้แม่ไปนำ
เออก็ว่าแล้วก็บ่ได้ยากอะ
จะมาไปนำพ่อบ่ให้แม่ไปนำกะ สบาย ออกไปนำพ่อแล้วก็แล้วเลยอาศัยว่ามาอิงแม่เด้เนี่ย อุ่นใจเด้มีแม่อยู่นำแม่นบ่ลูกแม่นบ่ <laughs> มื้อนี้ผู้สาวคือสมอยเลยมื้อนี้ ผู้สาวบ่ได้ไปโรงเรียนเลยบ่มื้อนี้
บ่ ขี่รถใหญ่ไปนำพ่อ
เอะโอ้ น้องเบลน้องเบล ขี่รถใหญ่ไปนำพ่อบ่ ขี่รถใหญ่ไปนำพ่อน้องอั่นพ่อเพิ่นลงมาแล้วบ่
มาแล้วบ่
อ่า
มาแต่คืน
เออจังพ่อแล้วยังขี่รถใหญ่ไปนำพ่อ สมมนุนวายดี <laughs> มื้อวันศุกร์กัน เพิ่นมาขี่รถไปนำมัน อ้ายโนนมือมันสุกอะเนาะพี่น้องเอ้ย ฝนตกบัดบ่อยากหยุดบัดนี้ ก็เจ้าก็สมว่าเป็นหน้าที่ของไผของเราได้
เนาะเริ่มคน
เริ่มตกใหม่ในศาสตร์อีกแล้วนะเอากระจกลง เอากระจกกันลงพี่น้องเอ้ยเนาะมันฝนห้วยจัง มันเล่นมาฮอดนี่แล้วฝนแห้งมันก็สาดอีกแล้ว
เนาะ
นะ นะเอื้อยก็ยืนท่า
อ๋อพี่ว่าตก
รถมาหับเอาอยู่ โอ้เขาก็งามงามเลยปลาดูเลย
คือกี่โมงกัน
นะ โอ้งามเลยนี่หน้าบ้านนะว่าตัวนี้นะบ่ เต้นเลาะเต้นลงไปปลาดูเอ้ย พอดีเป็นพลอยๆเนาะว่าสิอันหยุดกับบ่หยุดหั้นนะฝนก็ได้
ผมฮะเขา
ฝนสาดเขาได้พอ
เอาขึ้นมาเนาะ
เอาขึ้นโน่นนี่ฝนสาดมัน ถึงระบบพื้นไฟเดี๋ยวมันสิยาก
เดี๋ยวมันช็อตดิ เยี่ยมมาเรื่อยๆเนาะ
เยี่ยมไปหน่อยหนึ่งพอลมเข้าหน่อยหนึ่ง
ไปช็อตไหม
พอกาพาไปเบียกทาง
โอเค
นอกคุณแหละพี่น้องเนาะพาไปแล้วกัน
สิตามคนไปบ่ยากบ่ยาก
ได้ <laughs> ได้บ่สดีบ่
ขี่รถจักรไปดิ
ให้
เจ้าจะได้มีรถจักรขี่มาบ่
บัดพ่อไปส่งอานนท์แล้วก็ค่อยขี่รถจักรวาสดีมาเนาะลุงเจ้าก็ไปเลย
โอ้ย แต่เช้านะมัน ไปเรียกแต่เช้า
เนี่ยไปแต่เช้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะมี หลายอย่างหลายแนวที่ออกไป เคลียร์ไปเฮ็ดนะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดบ่ เพิ่นน่ะฝนพี่น้องเอ้ย มืดมาเลย ฮอดทางอันใกล้สิฮอดทางแบเข้าอันบ้านบ่าวสาลีแล้วลูกเอ้ย สิได้ซื้อเสื้อกันฝนมาอยู่ว่าซั่น
ซื้อไว้แล้ว
เพราะว่าบ่แลงนี่ยันว่าฝน
ตอนแรกนะระวัง ตอนเช้านี่พอได้อยู่ว่าเพิ่นไปวิทย์อยู่ ตอนแรกมานี่แหละนะ
แต่ซาตะเก่านั่น ตอนเช้าตกตอนแลงบัดห้วยอันที่ว่ามันตกมาไปประมาณอาทิตย์หนึ่งอะนะ
ถ้าจะเข้าเนาะ
แม่นตอนแลงบัดห้วยบัด
อ๋อรู้มันบ่
เฮาก็พอมีจังหวะเวลาไปรับเอาเพิ่นมาอยู่
นี่เราใส่แต่เช้าครับส่วนหลายตอนแรกมันอยากห้วยเนาะ
แม่นตอนแลงอย่าห้วย
ส่วนหลายตอนแรกมันอยากหยุด
หยุดอยู่ตะเก่าห้วยไปอยู่
ใช่เลยลูก
โดยใกล้สิฮอดทางใหญ่แล้วใกล้สิฮอดทางดำแล้ว
เอาดูคนเอา
อดเอาจักหน่อย
เนี่ยตัวลุกมาเบิ่งทาง
คือบ่ลุกมาเบิ่งแหน่ทางน่ะ นอนไปเลย รถพ่อก็สิหกนะ
นี่มันกูนี่แหละ
พอจุดหนึ่งห้า
ฮะ
พอจุดหนึ่งห้า
โดยฮอดต้นไม้ห้าง <laughs> ต้นไม้ตายเพิ่นฮ้อง
ไม่ให้ไม่ให้ ยันมือใบ
เก่าหน้าบ้านเราก็งามเด้อน่ะเนาะ งามจนล่ม
ยัน ยันไปทำไปฮับมาแล้วยัน
ยันทางหมื่นบ่
ระวัง ระวัง
หมื่นอยู่บ่เงินปั๊มตำรวจนั่นเด้เนาะ
ดีๆ คนล่มลายเลย คนล่มลายเลย
เมื่อวานนี่ตู้โกนไปหับอันลุงนาก็ยังล่มแล้วบ่เสียเลยหั้นน่ะ
อู้
โอ้ย นี่คือมาโตนแฮงแท้ เออน้ำมันเซาะเนาะ
เขาขาดไปได้บ่
น้ำเซาะทางขาดเลย
ไม่เป็นดาวเลยนะทางมัน ชีวิต หลายคนก็เจ้าชูกันโอ้ว่าทางเขามันโค้งยากไป
<laughs> ไป ไปสู่กันนะ
เจ้าชูกันแล้วหลายคน
แต่ว่า ทางเขาอันโคกมัน
พวกตลาดจะดีเขาเจ้าก็จม
เออตลาดตะลี่เขาเจ้าแหละเนาะ
โอ้
เออ
จมนะ
จักหน่อยอย่าว่าไม่ค่าตลาดไปใช้คือสมอยสมีเลยติ แต่แม่นทางเข้าบ้านมันยากเนาะ
ว่ามัน 2 ปีแล้วเรา
อืม
บ่ได้แปลงบ่ได้ใช้เด้ เฮงแต่เขามันบ่ได้ขนาดนี้2 ปีแล้ว ปีกายก็เก็บเงินอยู่เก็บเงินทางตัวนั้นดิ
เฮ็ดทางคอนกรีตบ่
ทางเกต
อืม
ปลาลงหมดแล้วปลานะ
มื้อนั้นก็เห็นปลาอยู่น้ำท่ออันระบายน้ำออกมาแต่เดินเฮาได้ว่าซั่น
ตกให้ปลาลงนั่น
เออก็ว่าอ้าว ชมว่าฝนตกให้ปลาลงอีดีเนาะอันนี้ว่า
มันก็ไปดีได
ไปบืนไปทั่วทีปทั่วแดนน่ะจักมาแต่ทางใดบ่จักเลยนั่นก็บ่จักสาเหตุเลย
ยามมันลง พอยามมันไป ยามมันพอยามมันลงเลย
จักเพิ่นมาแต่สิใด
หาคือว่า
บืนไปตามน้ำว่าซั่นซะเนาะ
บ่ฮอดยามลงนี่
อืม
ตกปานใดก็บ่ไป
จังพ่อเพิ่นว่า อันอยู่นำไร่นานั่นจังเพราะว่าเวลาเราเกี่ยวข้าวน้ำโขนน่ะเพราะมันมีปลาทั่วทีปทั่วแดนเนาะว่าซั่น แต่ว่าฮอดยามจั่งซี้น่ะเพิ่นบืนไปทั่วทีปทั่วแดนหั้นนะ
อุ้ย
บัดนี้มันได้มีบัดนี้โอ้
เขาว่านได้นี่นะ
เออ
ไปสิก็เพราะว่านี่ดอกก็ดิ
งามเนาะ เออ งามดีดอก
เอา
คนเนาะ
เนาะ
งามได้เขานะหวานเอาว่ะ กลัวฮอดหน้าดำเฮาอีก
หญ้าบ่มี หญ้าบ่มีจักเส้นเลย
อืม
ซ้ำกันเลยกับตัวนี้น่ะ
งามค่ะงามแน่สะออนแต่เขาในแถวนี้นะงามดีดอกทางเพิ่นดำหล่าอะไรเนาะเพิ่นลำเพิ่นดำน้ำหลังเฮาเนาะ
เออ แถวอยู่แถวนี้มันทุกปี
ดำน้ำดังค่ะงามคูบีติ
มาแต่นี่หน้าเฮ็ดคือบ่ได้นั่นแต่ว่าหาบ่ได้ก็
เฮ็ดคือบ่อยากไล่นี่วะ
บ่ได้เลยนั่นนะธรรมดาเนี่ยทำ
เพิ่นยันเพิ่นนิ่นพุยบ่จัก งามจนล่มพี่น้องเอ้ย
โอ้โหมันนี่ทา
โอ้ หรือว่าพันธุ์ข้าวเพิ่นบ่คือกันกับของเราบ่
น้ำดินน้ำหยังเลย
โอ้ย รถก็ให้กว่าขี่โอนซาพี่น้องเอ้ย เอาฉันเนาะพักไว้ส่ำนี้แหละพ้อกันอยู่โรงเรียนใหม่เด้อไปทุกคน เอาลูกเอาหลานไปนำได้อมื้อนี้
โอ้ยไผก็บ่เป็น นี่ นี่
มายัง
โอ้ บ่
<laughs>
ซุกแล้วก็ดึงมาสิ นี่มือน่ะเบิ่ง
เอ้ย
เบิ่งอยู่นี่ได้เบิ่ง
แกล้งเอาชิวจังวะ
เอา
นี่
ดีเลย
เฮ็ดตลก
โอ
นี่
นะ
้ยนะ
อ่านหาไว้เดี๋ยวบัดนี้
เห็นบ่
ลูกนางอยู่ลูกบัด
เวนนะ
อ่า
มันจะรู้ไหม
ฮะ
ใช่
เฮ้ย
นี่
เออเอาเนาะสบายดีเด้อ
โดยสบายดีวาต้าพี่น้องไปพร้อมกันเลยเนาะ
โอ้ ย
เอ้
โอ้
ยอ้าเฮงแท้นี่
ย เบิดคืนเลยเด้อว่ะ ก็เลยบอกเมียว่า ย่าจะคือขายเครื่องนะ
มันยากบ่โจกันบ่ดีบ่
เอ้า <laughs> เนาะ
เอามือมันเสียมือมันโตอีกก็ยากเด้
เออมื้ออื่นฝนตกกันเช้าอีกอะเจ้าบัดเฮ็ดคุกไว้เบิดแล้วบัดนี้
มื้อ มื้อหากเปอร์เซ็นต์พ้นขึ้นอยู่ได
เมื่อไหร่มันแหละเฮาจังวันนั้นเนาะ
เออเฮาจังอันนี้มันเบิกจะพาอากาศว่าไปตานะเฮ้ยว่ายาก็
เออเขา ไปขายตลาดนัดมื้อนั่นบ่
แม่น
บ่มันเป็นเพราะมันเป็นเครื่องที่เฮาเฮ็ดเองเนาะ
แม่นหนึ่งเครื่องเฮาเฮ็ดบัดเจ้าต้องไปดังฟืนดังไฟจนทอดมันฝน
เออ
เออ
ตกอ่ะ มันพวกอยากโอ้ยเอานั่นนี่ว่า
คนกระเด็นใช่วะ
หาจังว่าที่ว่ามันแบบว่านั่นก่อนเนาะ
โอ้ แม่นั้นเหมาะๆก่อนเนาะ
อืม
เออใช่แล้วบ่
เหมาะไว้มื้อนี้ว่า
นี่ลูกถามว่าเวียดก่อนบ่เวียดมาแล้วบ่
ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่ หรือว่าให้ไปนำบ่สิดีบ่
นี่ นี่นะนี่นะ
อ๋อแม่นบ่
แม่นบ่แม่นบ่
บาสลีบ่ตัวนี้บ่เวียด
บ่แม่นเอาเวีย
บ่เวียดเออบ่เวียดพอพูดตูนตูน
เอาเวียเออ
อืม
แม่นอยู่
เราเอารถเข้าไปไว้ในพุ่นบ่
อันนี้คันนึง
เออ
เออ
บัดบาสลีได้ใช่
บ่สิเราสิเกี่ยวจับไปบ่
ขี่ไปฮอดพุ่นเลย
เออจังได๋เอ้ยอัดจูเด้อ
อ้าวบ่อยู่ไปก็ลำบากลำบนน่ะ
เฮ้ ย
ไปฮอดโรงเรียน
เอาเอไปทางอื่นหั่นนี่
เอาชื่อเขียนว่าฝนตกแบบนี้พาลูกอยู่เรือนก็ได้บ่ต้องเป็นห่วงเราซื้อดอก
อ่า
ติดฝนมาอะไรหยัง
เออ
เนี่ย
เราซื้อเขียนมาว่า
เนี่ยติตนมากะเปียกฝน
เด็กน้อยเนาะ
เราชื่อ บ่ต้องเป็นห่วงเราซื้อดอกอ่ะ
บัดนั้นนักเรียนเพิ่นก็
บ่ดีว่า
ตื่นมาฮู้ว่าเป็นวันจันทร์ฝนก็ลุยวะฝนตกก็ลุยคือเก่า
อยากไปเนาะ
นักเรียนเพิ่นก็อยากไปฮอดเวลาไปแหละ เออเร็วๆ <laughs> เดี๋ยวถามว่าเบียดแป๊บนึงแป๊บนึงลูกแป๊บนึง
แป๊บนึงลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
ยาวเลยได้เฮาเดี๋ยวสิตกใจ
ไปได้บ่ได้บ่
ฝนบ่ตกอ้ายใช่มาฮอนที่เลยโอ้ยทุกสั่งเป็นแท้
โพดโพยดีเนาะ
สบายดีเด้อ
เลย
หนาวแท้เด้บัดนี้เนาะนุ่นเนาะ
ตกฝนตก
เพิ่นน่ะ
ชิกชิก
เห็นบ่ นั่นแหละแม่ว่าบ่ให้แม่มานำก็ย่าว่ะไปนำพ่อว่ะ
ได้ไหน อ้อยอะไรวะ
เออ
ต้องแวะเด้อว่ะ
ไป
ดังคักแน่นี่ดอนี่
บ่เรียก
อัดดังสิแล้วฉันก็ได้ไปทางไหนแล้ว
ฝนบ้านบ่ตาตั้งตกดีดีดอก หน้าข่อยโดดจนเช้า
มา
ทั้งคนรถใช่
ตอนออกมาน่ะเช้าเลยไหนคนอยู่บ้านน่ะ
มันชาติไป
แต่ว่ามารถจักรนี่บ่แห้งขี้งอ
ว่ากูซึกข่อยว่าเบิดคืนแล้วเมื่อคืน
นี่แม่นุ่นกันใส่เลยคนมาบัด ไอ้ดอกก็ได้ว่าลูกเขาโอเคเลยสิ
ลูกเขา
เปียกว่าทั้งหน้านี่
ลูกเขาโรงเรียนแล้วก็บ่เป็นหยังดอก แม่เป็นได้ใดยามันบ่ได้เมื่อ
แง่เนาะ
บัดมาอีกแล้วเนาะเอามาหับอีกบ่แรงหยุดใครอยู่ดอก
มื้อแรงก็เช้าอยู่
หลายแรงมันบ่ค่อยตกปานใดทางเราถือ
นี่แหละจะว่า เป็นบอกไว้น้องนี่โอ้มันมาเฮ็ดใช่เฮาตอนเช้าอะไร
เออ
เพราะว่าตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นเนาะเป็นอาทิตย์แต่เนาะ
เป็นอาทิตย์ได้ฝนตกลัดเช้านะ
โอ้มันใส่แต่เช้าเลยบัดเจ้าเฮ็ดจังได้บัดนี้
นี่ขออนุญาตเป็นคอยห่วงยันนี่นั่นล่มตรงนี้นี่
ข้อยเคยมาตีท่าอยู่นี่ได้เทื่อหนึง
เออคลิปรถไปอยู่ดีตุ้มรถ
เมื่อวานนี่เนาะปิน
มาตีท่าอยู่นี่เทื่อหนึงอะมื้อน่ะ
มื้อน่ะมื้อทางเก่า
ตีท่อบ่ทันได้ล่ม
ระวังแถวนี้แหละเวลามาขับแรง
แต่รถใหญ่ก็ยังพลาดนะอยู่นี่นะยังเมินขนาดนั้นแล้วก็เบรกไปจุดๆทาง
ค่อยครับ มันจะมันปัดท้าย
เพราะว่า
ถ้าเขาเร่งไว้มันอยากปัดท้ายเลยไงกัน
บัด
ญาติตะมอง
เพิ่นเอาอันดินลานเนาะมาใส่เนาะมันรถอันนั้น
มันจะไปที่มีดีไปแห้งแห้งแห้งครับ
โทษโทษ
โอ้ก็เห็นบ่อยู่อันน่ะ
มันเนาะ
มันพินใต้บ่วะ เดี๋ยวพินใต้นั่นแหละสัตว์ลงคลองผูแล้ว
ว่าลงนะ
ของมันน่ะ
เออ
โลมเนาะ
มันบวมเด้
เขาบ่ได้เหยียบมันแน่
รถใหญ่นี่บ่
แม่น พระเตินลงคลอง
โอ้ยเนาะ
ทางที่ดีไปตามเลี้ยวมือไป
ไปตามทางหมู่เหยียบมันแน่นเลยเนาะ
มันมื่นแท้ไดอันนี้นะ ว่านี่ก็ อาชีพงานสองคันเนาะว่าแซ่
รถจักรบ่
พอ
ใหญ่แล้ว
แล้วมันตกแล้วมันเฮ็ดให้ดินบวมอ่ะเอาไว้สิจอดแค่จอดนางอยู่แท้จริงมันบวมเลยมัน
บวมมัน
เจ้าบัดรถบรรทุกหนักบัดโอ้ย
ทางมื่นเนาะ
ชุดเลยเนาะ
ทางมื่นระวังได้ออัน
เวลาพด
ซุมเจ้าคือกันได้ไปก็ค่อยไปได้ฝนตกระมัดระวัง
เมื่อใดก็เต้นบึ้มบึ้มบึ้ม
บ่ได้มื้อนี้บ่เฮ็ดได้ชุดรถนี่บ่เฮ็ดมื้อ
บ่เข้าไปได้หมดนี่
เฮ้ยเข้าไป
ไป
งานเข้าอีกรถ
พุ่นบ่ไปทางบ้านอัน
ยังว่ามันบ่ได้เนาะ
อันสาวนางพุ่นบ่มื้อนี้
นี่
ไปทาง
พุ่นแหละบ้านสาวทางบ้านในเวียงพุ่นแหละ
ไปทางพุ่นเนาะมื้อนี้เนาะ ขนาดแท้
โอ้ข่อยซ่ามรถนี้แหละกินนี่นะข่อยรถผู้นาวรถนาวอยู่ผู้รถใต้ดุ่มดุ่มอยู่โอ้ยว่ะ
เบรกหมดแล้วสิ
เออสิแล่นไว้พยันพลาดขี้ตุ่มบาดโอ้ยเนาะว่ะ ผลก็แพ้ผลบัดแซ่แซ่
ลำบาก
วันนี้ว่ะ
ลำบนเนาะ
เพราะว่าถ้าย่างเอาแล้วเปียกแห้งถ้าขี่ รถแล้วมันแก่แฮง
อันนี้ก็มื้อนี้ก็ เพิ่นเป็นวันจันทร์เด้เพิ่นก็สิพาเพิ่นไปก่อนมื้ออื่นถ้าว่ายังตกอยู่ก็จักว่าสิได้หยุดบ่จักมื้ออื่นนี่
สาลีได้เนาะ แม่นมันกระดูกเลยเนาะ
แม่นแล้วแหละ ดูแม่เนาะนี่นะ
ลำบากว่าสาลีแหละเนาะ แต่ว่าสาลีขี่รถจักรออกมาให้ ขาเมื่อพอได้ขี่อัน รถจักรเราเมื่อว่าซั่น
โอ้โอ้โอ้
นี่แหละเนาะคุ้มบ่เลย
ทางนี่ว่าสิดีกะ บ่ดีอีกติ
โอ้
ทางใหญ่กะวะ
มันน้ำมันยิ่งบวมมาได้ทุกคืน
แม่นใหญ่ทางใหญ่เลย
พอกันอยู่โรงเรียนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
คือมันบวมมันหักจุงเต็ง โอ้ไปใต้ไทยมันไปไทยผู้
เนาะมาชมดิ
แม่ รถนั่นบ่
มาแต่ไทยคุณบ่เนี่ย
ก็ยังมีเอ้าๆเราว่า
ขนาดนมไทยใจสปอร์ตยังเอาลูกมาเฮียนนี่พี่เนาะ ธรรมดา
<laughs> บ่เซนบ่ได้เอาอันนั้นกันเจ้าของคำเนาะ
หยังโอ้ยไปหยัง
เจ้าไหม
แป๊บเดียวเนาะ อ่ะ จับให้นี่
มาลง
โอ้
จับมา
ย
ฮอดได้ลูกฮอดแล้ว
กระบาบคนน้อยพี่ดอกข่อย
มากะตามา
ว้าวแล้วคนหน่อย
ลงไปแล้ว
มินมนุน
ได้บังลูก
ลงไปผู้ชาวคุณอาชีพที่ดอว่าผู้ว่านี่
มาลูกนะ
ไปดู เออวันแรกแม่มาครับเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวพอเราจังแค่เนี่ยเนาะอัดดังอัดดอยโอ้
เอาอยู่
มีรถใหญ่ก็ขี่รถใหญ่
ผมเจ้าว่าตัวนี้มื้อนี้ให้ สาวอิงคำเนาะ
ฮึบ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 
เพื่อสิลึงเนาะ
เอาเรื่องนะ
บ่ลืมนะใหญ่ทำนี่บ่ลืมนะ
นะแต่เท่านั่นดีดอก
บ่
นะ
ข่อยน่ะเริ่มลึงแล้วตะกี้ข่อยก็บ่รถเจ้านี่แบบมันอยากกินอยู่กินหนังกินหยังนี่
มื้อนี้ข่อยบ่ได้ให้บ่ ข่อยบ่ได้ให้ไปเปิดเองได้ทางหลังนี่มันหนาวได้มื้อนี้นะ
หนาวบ่มื้อนี้
โอ้สูงเปียกเนาะ
บ่มันน่ะบ่คือบ่ผายปานใดเนาะบ่แซ่เนาะ
พอผ่ายมันบ่ได้เป็นอันนี้
ตอนนี้พอเรานั่งดูๆดนๆมันก็สบาย ชิล
ซื้อ อันนี้เขาซื้อกันปลาเลย
ไหน
เฮ้ย
โอ้ดูชื่อบ่เนี่ย
เราซื้อที่ว่าเพิ่นอัน
เอาชื่อ เอาบ่หยอกว่าชลีก็
เพิ่น อันนเฮียนนำตะกี้เด้
ได้ลูกเฮียบ่นั่น ลูกเฮียบ่ว่ะ เอ้าว่ามาส่ง <laughs> เนาะ
โอ้ยบ่ได้ล่ะซื้อมันตื่นแล้วบ่ได้โอ้ยบ่ตา
ว่าลูกเฮียตาสวดเลยมันกันเนาะ
อันนี้เราซื้อปลา
โอ้คนละว่าแบบเล็กน้อยได้ชื่อๆชี้บ่แม่นเนาะ
นั่นน่ะ โทรศัพท์ยึดเลยติ
หยุดเลย บอกสดีขี่รถจักรมาให้พี่น้องเอ้ยสบายดีเนาะ ไป
ฝากลูกสาวไว้เด้อ
ลูกสาวว่ะ <laughs> ได้เดี๋ยวเอาเมื่อจอดให้เพื่อน ไปเลยจะจับไปเลยเนาะ เอาบ่ไปเลยไปเลงมาเด้อ <laughs> เอ้ยขอบใจขอบใจ ไปพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรกลับมาบัดนี้เพราะว่าบ่เซนเพิ่นเผา บ่ได้ตีกลับไปกลับมาเนาะออกมาแล้วก็ไปเลยน้องเอ้ย พอสดีขี่รถจักรมา ป้าลุงเอ้ยเนาะ <laughs> ขี่รถจักรมาอันส่งแม่น้องอนนท์ให้แม่น้องอนนท์ขี่กลับเมื่อ ว่าเพิ่นชุมเพิ่นน่ะพากันไปเลยฟ้าวเนาะพี่น้องเอ้ย ฟ้าวไปแต่เช้า พุ่นละฝนห้วยพุ่นละจังสิได้ ออกเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะยังตกแฮงซ้ำ สิห้วยง่ายอยู่บ่เด้นี่เด้เนาะ นักเรียน <laughs> นักเรียนเราซื้อมีจักคนมื้อนี้ <laughs> เอ้ย 7 คน บ่ฮอด10จ้ำเนาะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย
หักแล้วก็มาเลยถึง9 โมงเขาก็
มาเรื่อยๆเนาะ บางเทื่อฝนห้วยแล้วก็มานำสิเนาะ เลย เอาแต่ปลาลุงเลยคลิปนี้ก็สิได้ดำด้าไปแล้วเด้อเนาะพ้อกันใหม่ คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกดีดอ สบายดี ปลาลุงเอ้ยเนาะ